สวัสดีครับพบกับ FC Mobile อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมาจัดอันดับนะครับในตำแหน่งปีกบนปีกล่างปีกซ้ายปีกขวานะครับที่top 100เนี่ยนิยมใช้กันครับจะมีใครบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับพี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับ นั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับ มีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆ ที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน ถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับ
โดยเดี๋ยวเราเริ่มจากตำแหน่ง LW ก่อนแล้วกันนะครับ ในตำแหน่ง LW นะครับ ก็จัดอันดับมาอยู่ที่ 4 อันดับนะครับ ด้วยความที่ บางทีก็ใน top 100อาจจะไม่ได้ใช้ในส่วนของปีกก็มีนะครับ ก็จะเป็นแบบ 4 1 2 1 2 narrow อะไรพวกนี้ก็อาจจะมีเหมือนกันนะครับนะ ซึ่งอันดับ 4 เนี่ยจะเป็นซอนร่างนี้แหละครับ ซอน 90 ครับผม ในเรื่องของค่า stat ก็ประมาณนี้ครับของซอนนะครับ จะอยู่ช่วงประมาณ 87 89 นะครับในเรื่องของ speed นะ สูง 183เซนติเมตรครับ skill move 4 ดาวนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ stat นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ การยิงอะไรพวกการจบสกอร์ถือว่า 90 ก็ถือว่าสูงอยู่นะครับเนี่ย แล้วก็การส่งบอลก็พอได้อยู่นะ ข้อดีก็มีเรื่องเท้านะครับ 55 นะครับ ก็ทำให้ไม่เป็นอุปสรรคนะครับ ไม่ว่าจะยิงขาไหนก็ คมทั้งคู่นะครับ ในส่วนของคุณสมบัติของซอนนะครับ ก็ถือว่ามีความน่าใช้เหมือนกันครับ ร่างกายแข็งแรงยิงปั่นโค้งยิงประตูจากที่ไกลเลี้ยงเร็วแล้วก็เล่นเพื่อทีมนั่นเองครับนะ ในส่วนของซอนก็มีผู้ใช้อยู่ที่ 3 ทีมเท่านั้นเองครับนะ มันไปกระจุกตัวอยู่อีก อันดับ1นะครับ อันดับ2ครับไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับ เป็นร่างนี้เฉยเลยนะครับไมเคิลราดูปนะครับอ่ะ นี่จากเดนมาร์กนั่นเองครับ พลังงานอยู่ที่ 4 นะครับ ก็ skill move 4 ดาวนะครับนะในเรื่องของพลังก็อยู่ช่วงประมาณสัก83 81 นะครับ แต่ว่าเขาไม่ได้ใช้ร่างนี้อย่างเดียวนะครับ เขาใช้ตีบวกนั่นเองนะครับทำให้ stat สูงขึ้นนะ stat สูงขึ้นพอสมควรเลยนะครับนะ บางคนก็แบบตีแบบถึงไปถึงแบบขั้น เม็ดม่วงเลยก็มีนะครับ ในเรื่องของเราดูนะครับจากที่เล่นมาด้วยนะ ก็ให้ความรู้สึกว่า speed ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าในเรื่องของ sense บอลเนี่ยถือว่าโอเคนะครับ เวลาที่เราข้ามภาคอะไรพวกเนี้ยจะค่อนข้างที่จะมี sense บอลที่ดี วิ่งไปรับบอลได้ค่อนข้างที่จะเร็วนะครับ นะเป็น ในเรื่องของการทำประตูอาจจะไม่เยอะมากนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของการ เป็นการส่งบอลมากกว่านะครับ จะเป็นแนว playmaker มากกว่านะของไมเคิลลาดูร่างนี้นะครับ คุณสมบัติก็ประมาณนี้ครับ สูง 173เซนติเมตรครับ work rate เป็นกลางปานกลางทั้งคู่นะครับ เนี่ยมียิงปั่นโค้งเหนือชั้นแล้วก็ playmaker นี่ครับนะก็ในเรื่องของ speed ให้ถ้าใครแบบจะคาดหวังเรื่อง speed นี่บอกเลยนะว่าแบบโอ้ speed ไม่ได้เยอะนะครับของไมเคิลลาดูนะว่าใช้อยู่ อันดับ 3 นี่มีผู้ใช้งานอยู่ที่ 4 ทีมนั่นเองนะครับ อันดับ 2 นี่ก็มาตรงนี้เลยฮะนี่เป็นร่างจาก Star Pass นั่นเองครับ ไม่ว่าจะ ได้ฟรีจาก Star Pass ที่แบบว่า <laughs> เราลงทะเบียนหรือซื้อมาก็แล้วแต่นะครับ ในส่วนของวินิซุสนะครับนะร่างนี้ก็มีพลังงานที่ดีครับ 4.5 ครับ skill move 5 ดาวนะครับ สูง 176 เซนติเมตรครับ speed ถือว่าค่าที่ตั้งต้นมาเนี่ยถือว่าสูงมากนะครับ 94 95 นั่นเองครับ ส่วนใหญ่ก็เอาไปตีบวกกันนะ เท้าที่คือ 45 ครับในเรื่องของการจบสกอร์ก็อยู่ช่วงประมาณสัก 80 ครับประมาณนี้ครับ 80 การจ่ายบอลก็อยู่ที่ประมาณสัก 70 ปลายๆประมาณนี้นะครับ นะเลี้ยงบอลดีนะครับในตรงเนี้ยคุณสมบัตินะครับก็มียิงปั่นโค้งเหนือชั้น เลี้ยงเร็วแล้วก็ยิงไซก้อยนี่ครับสำหรับวันนี้นะครับมีผู้ใช้งานอยู่ที่ 13 ทีมนะครับ ก็ถือว่าเริ่มกระจุกตัวแล้วนี่ครับ มาดูที่อันดับ 1 กันบ้างครับ อันดับ 1 ของเราประจำสัปดาห์นี้นะครับ นั่นก็คือ นี่เลยครับ แจ็คกีลิสครับผม <laughs> แจ็คกีลิสนะครับก็เป็นร่างข้ามภาคนะครับนะในเรื่องของ stat ที่ให้มาก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับ speed อาจจะไม่เยอะมากนะ 81 76 นะครับ การจบสกอร์อาจจะไม่เยอะมากนะครับ จ่ายบอลดีนะครับเท้าที่คือ 35 นะครับ skill move 4 ดาวครับ คุณสมบัติก็คือยิงปั่นโค้งแล้วก็เหนือชั้นนะครับนะก็ยังมีผู้ใช้งานเยอะอยู่เหมือนเดิมนะครับ work rate ก็เป็นสูงๆทั้งคู่นะครับนะก็อันดับหนึ่งเนี่ยมีผู้ใช้งานอยู่ที่ 21 ทีมเลยนี่ครับ ก็ถือว่าเยอะนะ ถือว่าเป็นนักเตะ top ร้อย top ร้อยเนี่ยก็เขาเรียกว่าเป็นผู้เล่นเก่าๆซะเยอะเลยนะครับนะ ในส่วนของ LW นะครับอาจจะมีแบบ หลายตำแหน่งที่ไม่ได้ติด top ที่พี่แจ้งมานะ top 4เนี่ยนะครับนะ ก็มีมาติเนลลี่นะครับ มีซาฮาอองรีฟาตินะครับ ฮาวิบานนะครับหลุยดีแอด ร่าง 84 นะหลุยดีแอดร่าง 84 นะครับ ร่าง 84 ร่างนี้มีผู้ใช้งานอยู่2ทีมครับ ที่เหลืออย่างละ 1 นะครับประมาณนี้ แม็กซิแมงอินซิเย่หลุยดีแอด ร่าง 87 นะครับอีซักก็มีนะเขาเอาอีซักเนี่ยเม็ดประมาณเม็ดแดงจำไม่ได้ว่าเม็ดม่วงหรือเม็ดแดงนะครับมันจะสามารถที่จะ มาเล่นตำแหน่ง LW ได้นะครับ ตรงนี้ก็ดูน่าสนใจเลอา2คนนะครับกีริต87 1 คนอะไรประมาณนี้ครับ ต่อกันที่ RW กันบ้างนะครับ ให้มาที่ 3 อันดับเท่านั้นนะครับว่า มันค่อนข้างจะกระจุกตัวไปที่อันดับ1ถ้าส่วนใหญ่นะครับ อันดับ3เนี่ยก็เป็นหลุยฟิโก้ร่างนี้เลยครับผมหลุยฟิโก้ร่าง 92 นะครับค่าพลังเนี่ยอยู่ที่ 4.5 นะครับ skill move 4 ดาวนะครับ ในเรื่องของ stat ก็ถือว่าโอเคนะครับ speed ถือว่าโอเคมากๆครับ 92 90 นะครับหลุยฟิโก้การทำประตูก็ถือว่าโอเคนะ 80 ไปปลายเลยนะครับ การส่งบอลก็ถือว่าดีมากครับ 90 86 อะไรประมาณนี้ครับ ไปกับบอลได้ดีครับ คุณสมบัติของฟิโก้ไม่มีอะไรครับ มีเหนือชั้นนะครับ เท้าที่หนักคือ 45 ครับร่างนี้ก็เป็นตัวที่น่าสนใจตัวหนึ่งนะครับ อันดับ 3 ร่วมนะครับ นั่นก็คือนิโควิลเลียมนะครับเดี๋ยวขอเปิดตรงนี้ให้แล้วกันนะ นิโควิลเลียมนะครับ นิโควิลเลียมร่างนี้ครับก็สามารถที่จะเอามาเล่น RW ได้นะแต่ว่าในเรื่องของ stat อาจจะ ในเรื่องของ OVR อาจจะลดนะครับ เพราะว่านิโควิลเลียมร่างเนี้ยสามารถที่จะไปเล่น LM แทนนะครับเนี่ย ถ้าปั้นเม็ดดีๆนะครับ เอาไปเล่นLM ได้นะครับนะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับ OVR ของตัวลดนิดหน่อยนะครับ แต่ว่า Head to Head ก็ไม่มีผลอะไรนะครับ ก็นิโควิลเลียมก็อันดับ 3 เช่นกันนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปขยายในส่วนของ RM อีกทีนึงนะครับ อันดับ 2 นี่ก็จะเป็นการินชาร่างนี้นะครับ อยู่ที่ 5 ทีมนะครับ การินชา ร่างนี้ก็ตัวผิวดีนะ ก็ใช้อยู่เหมือนกันนะครับ ก็เทรนเป็นที่ 5 ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ในเรื่องของ speed 91 90 นะครับการจบสกอร์นะครับ 87 85 84 อะไรประมาณนี้ การจ่ายบอลดีนะครับ ส่วนใหญ่ที่ซื้อมาก็เอามาเปิดบอลนี่แหละครับ 93 ประมาณนี้ครับนะ skill move 5 ดาวครับ สูง 169เซนติเมตรครับ มีในเรื่องของคุณสมบัติคือฟรีคิกทรงพลังเหนือชั้น แล้วก็เลี้ยงเร็วนั่นเองนะครับอันดับหนึ่งครับจะเป็นใครไปบ่ได้ครับผม นั่นก็คือเฟเดริโก คิเอซ่านั่นเองครับนะร่าง 88 ร่างนี้ครับที่พวกเราได้กันฟรีๆเนาะเขาเรียกว่าได้ฟรีๆแล้วกันนะครับนะแต่ก็ มีความที่แบบใช้งานดีมากนะครับเนี่ย speed 93 93 นะครับนะ ไปกับบอลได้ดีนะครับ แล้วก็การจบสกอร์ก็ถือว่าโอเคนะ สูงสูงดีครับ เกิน 80 ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ จ่ายบอลก็ประมาณหนึ่งนะครับ เปิดบอลอยู่ที่ 76 เท่านั้นเองครับ แต่ว่าที่พี่ใช้เปิดบอลก็ไม่ได้แย่นะ ถือว่าเปิดบอลได้โอเคเลยนะครับนะ อาจจะส่วนหนึ่งคืออาจจะตีเม็ดฟ้าแหละ มันก็เลยดูดีขึ้นนะครับ เท้าที่ถนัดคือ 4-5 ครับ คุณสมบัติคือยิงปั่นโค้งเหนือชั้น ยิงประตูจากที่ไกลเลี้ยงเร็ว แล้วก็ยิงไซก้อย โอ้ คนนี้โอ้มีในเรื่องของการยิง 3 อย่างเข้ามาในคนคนเดียวกัน ก็มีความน่าสนใจนะครับ ซึ่งเคียซ่าอันดับหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ 27 ทีมเลยนั่นเองครับก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับ เราไปดูคนอื่นกันบ้างครับ มีการินชาร่างนี้อยู่ที่ 2 ทีมนะครับ โลซาโน่84 นะครับ เอ็มบิวโม เมสซี่ข้ามภาค จอร์ดเบสนะครับผม เนเลส คูดูสนะครับ ซาร่า แจซินโยนะครับ แล้วก็อะไรพวกนี้ประมาณอยู่ที่ประมาณ 1 ทีมอะไรประมาณนี้ครับนะ ก็ไม่เยอะนะครับ มาดูที่ตำแหน่ง LM กันบ้างครับ ในส่วนของ LM นี่ก็ มีอยู่ที่ 4 อันดับนะครับ อันดับ 4 นี่ก็เป็นเคียซ่าอีกแล้วนะ เคียซ่าร่าง 84 ร่างนี้นะครับนะร่างนี้ก็เดี๋ยวมาดูกัน โอ้โห นี่ 84 นะนี่ เนี่ยความเร็วดีมากเลยนะครับ 91 ทั้งคู่เลยครับ เคียซ่าเป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งนะครับ เนี่ย skill move 4 ดาวนะครับ เนี่ย การจบสกอร์นะครับก็ 80 ต้นๆนะครับ ก็ถือว่า drop ลงหน่อยนะครับ การจ่ายบอลก็ประมาณ 70 กว่าๆนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็เอาไปตีบวกกันนะครับ สูง 175เซนติเมตรเท้าที่ถนัดคือ 45 ครับ คุณสมบัติเหมือนเดิมกับตัวเมื่อกี้นะครับ แต่แค่คนละตำแหน่งกันนะครับ LM ร่างนี้ก็เอาไปเล่นในตำแหน่งLW RW ได้นะเออตัวนี้ก็มีความน่าสนใจมากครับ อันดับ 4 เนี่ยอยู่ที่ 4 ทีมนะครับ อันดับ 3 นี่ก็จะเป็นคนนี้เลยฮะ Pavel Nedved ครับผม Nedved ร่างนี้นะครับก็ เป็นร่างไอคอนนะ ค่าพลังก็ประมาณนี้ครับ speed ประมาณ 87 89 นะครับ สูง 177 นะครับเท้าเนี่ยคือ 55 ครับ skill move 4 ดาวนะครับ การความคมเนาะอยู่ที่ประมาณ 85 87 นะครับ พลังการยิง 89 ครับ การจ่ายบอลถือว่าโอเคนะ 80 กว่าๆครับ เปิดบอลดีครับ 87 นะครับนะซื้อมาเปิดบอลได้โอเคมากๆเลยนะครับ ถ้าใครแบบสายเปิดโหม่งนะในเรื่องของคุณสมบัติครับ พยายามเตะลูกขวางสนามก่อน ยิงประตูจากที่ไกลเลี้ยงเร็วนะครับ เดี๋ยวไปดูนิดนึงนะ เผื่อจะเล่นเล่นตำแหน่งอื่นไม่ได้ครับ เล่น LM ได้อย่างเดียวครับ ซึ่งเน็ตเวทเนี่ยมีผู้ใช้งานอยู่ที่ 5 ทีมนั่นเองนะครับ อันดับ 2 อันดับ2นะครับก็ยังเป็นร่างไอคอนเดี๋ยวครับ เป็นไอคอนฮีโร่นะครับ ดาวิดชิโนล่านะครับค่าพลังก็อยู่ที่ประมาณครับ91 89 นั่นเองครับ พลังงานดีนะครับเนี่ย 4.5 skill move 5 ดาวครับนะ ความคมนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับ เท้า 55 ด้วยครับเนี่ย ความคมก็ ประมาณแต่ 90 อยู่นะ บางตัวนะครับนะ การจ่ายบอลดีครับ 84 85 นะครับ เปิดบอลดีด้วยนะ 89 นะครับนะ คุณสมบัติมีเหนือชั้นแล้วก็ playmaker นะครับนะก็แต่ก็มีผู้ใช้งานอยู่ที่อันดับ2นะครับ อยู่ที่ 7 ทีมนั่นเองนะครับ แล้วก็อันดับ1นะครับก็คงจะเป็นคนนี้ครับผม อันดับ1นี้จะเป็นใครไปไม่ได้ครับ นั่นก็คือซอนข้ามภาคเลยครับผม ก็ stat ซอนข้ามภาคนี่ออกมาดีมากๆเลยครับ 87 90 นะครับ สูง 183เซนติเมตรนะครับนะพลังงาน 4.5 skill move 4 ดาวนะครับ ใครที่มีภาคนี้ไว้ ใครที่มีตัวซอนตัวนี้ก็ถือว่าประหยัดงบไปได้เยอะนะ ได้ OVR ด้วยนะครับ คุณสมบัติก็ประมาณนี้ครับผม สูง 173 83เซนติเมตรครับ ร่างกายแข็งแรงยิงปั่นโค้งยิงประตูจากที่ไกลเลี้ยงเร็วแล้วก็เล่นเพื่อทีมนั่นเองครับ ซึ่งซอนข้ามภาคเนี่ยมีผู้ใช้งานอยู่ที่ 11 ทีมนั่นเองนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูตรงนี้อีกทีนะฮะ ที่เหลือนะก็จะมีบ้างนะครับ มีปีแรส3นะครับปีแรสเหมือนจะเป็นปีแรสล่างนี้นะปีแรสล่างนี้3นะครับฟองริเบอรี่3นะครับ ที่เหลือก็อย่างละ1นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบมบ้านะครับวาฮินะวาฮิเอามาเล่น LW ได้นะ คาราสโกโคมองอะไรประมาณนี้แม็กซิแมง87 2 คนอะไรประมาณนี้ครับ มาที่ตำแหน่ง RM กันบ้างครับ RM นี่มีอยู่ที่ 3 อันดับนะครับ อันดับ 3 อิสเมรัลซาครับ ร่างนี้นี่ร่างนี้ครับ อันดับ3นะครับ มีผู้ใช้งานอยู่ 3 ทีมนะก็ speed ดีมากนะครับซาร่างนี้ครับเนี่ย speed ดีดีครับผมก็ส่วนใหญ่เอามาตีบวกกันนะครับในส่วนนี้นะครับ skill move 4ดาวครับนะการจบสกอร์อาจจะไม่เยอะนะก็พอตีบวกมันก็จะสูงเองนะครับเท้าที่คือ 25ครับแล้วก็การจ่ายบอลก็ไม่ได้สูงมากนะครับเนี่ยประมาณนี้70 60 ประมาณนี้ครับผม ไม่เยอะไม่เยอะแต่ว่าพอตีบวกมันก็ up ขึ้นเยอะอยู่นะคุณสมบัติคือเห็นแก่ตัวแล้วก็เลี้ยงเร็วนะครับนะซึ่งผู้ใช้งานก็ตามที่บอกไปคือ 3 ทีมนั่นเองนะครับ อันดับ 2 มีอันดับ 2 ร่วมอยู่ 2 คนนะ อันดับ 2 คนแรกก็คือมาเลสนะครับร่างนี้มีผู้ใช้งานอยู่ที่ 4 ทีมนะครับร่างนี้ก็ OVR สูงสุดเลยนะในภาคนี้นะครับ ค่าพลังก็ประมาณนี้ครับ skill move 5 ดาวนะครับ พลังงาน 4 นะครับ speed อยู่ที่ 86 77 นะครับ การจบสกอร์ก็ 80 ขึ้นไปอยู่นะ การจ่ายบอลก็ถือว่าโอเคนะครับ 84 77 นะครับ เปิดบอล 82 ประมาณนี้ครับ สูง 179 เซนติเมตรครับคุณสมบัติก็ประมาณนี้ครับ เห็นแก่ตัวยิงปั่นโค้งเหนือชั้น แล้วก็ยิงประตูจากที่ไกลนั่นเองครับนะ ซึ่งผู้ใช้งานอันดับ2เนี่ยมีอยู่ที่ 4 ทีมเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็อันดับ 2 ก็จะเป็นร่างข้ามภาคเลยนะฮะ นั่นก็คือร่างนี้แหละครับ นี่ JJ Okocha นะครับอย่าอ่านผิดนะ <laughs> ร่างนี้ครับก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับ อันดับ2เนี่ยก็เนี่ย speed นะครับ 92 85 นะครับ การจบสกอร์ก็ประมาณ 80 ขึ้นไปอยู่นะครับนะจ่ายบอลดีครับ 80 ขึ้นไปเช่นกันครับเนี่ยเปิดบอล 82 นะครับ skill move 5 ดาวนะครับนะเท้า 4 5 ครับนะเอาเท้าออกมาดีนะก็ยังใช้ได้ดีอยู่นะครับ คุณสมบัติคือเหนือชั้น playmaker แล้วก็ยิงไซก้อยนะครับ ในส่วนของโอโคชานี่ก็มีผู้ใช้งานอยู่ที่ 4 ทีมนั่นเองนะครับ มาที่อันดับ 1 กันบ้างครับ อันดับ 1 นี่ก็จะเป็นใครไปไม่ได้เลยครับผม เป็นตัว bug ของเกมณวันนี้นะครับผมนิโควิลเลียมเลยนะครับ มีผู้ใช้งานอยู่ที่ 24 ทีมนะครับ โอ้เยอะมากเลยนะ24 ทีมก็ถือว่าเยอะนะ มาดู stat เริ่มต้นของเขาครับ 94 นะครับนะ สูง 181 ครับ เท้า 55 ครับนะ skill move 4 ดาวนะครับ การทำประตูนะครับ หรือว่าการจ่ายบอลอาจจะไม่เยอะนะครับ แต่พอตีบวกเนี่ย พอตีบวกสูงๆเนี่ย มันแบบ stat มันมาตามนะครับ แล้วก็ยิ่ง train สูงก็ยิ่งแบบมาเยอะมากๆเลยนะครับ คุณสมบัติก็มีเหนือชั้นเลี้ยงเร็วแล้วก็ยิงไซก้อยนะครับนะสำหรับนิโควิลเลียมนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าใช้เหมือนกันนะครับ ส่วนใหญ่เอาไปตีบวกกันนะ เพราะว่าราคามันถูกนะครับ ตีอย่างสมมติไม่ส้มนะเนี่ยก็ 4 ล้านเองนะครับ สามารถเล่นตำแหน่งอื่นได้นะ เล่นตำแหน่ง LM ได้นะครับเนี่ยครับ เล่น LM ได้นะครับ โยกไปเล่น LM ก็ได้นะครับใครที่ขาด LM ก็ใช้นิโควิลเลียมโยกไปอีกทีนึงก็ได้ครับนะในตำแหน่งอื่นนะครับ ก็ต้องบอกว่ามีลุงเบิร์กนะครับอยู่ที่ 2 นะครับ เคียซ่าข้ามภาค 1 นะครับเดียบี้86 2 โดกู 1 ซานิโอโล 1 เนเลส 1 นะครับ ไม่เยอะไม่เยอะจริงๆนะใน top 100มีประมาณนี้นะครับนะประมาณนี้แล้วกันครับทุกคนครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้าครับ สวัสดีครับ